ใช่ใครก็ตามที่คู่ควรเจ้าจะมีพลังแต่ก็ช่างมันเถอะมันก็แค่กลหลอกเด็กไม่มันมีมากกว่านั้นสหายข้า ถ้าฉันยกขึ้นฉันจะได้ครองแอสการ์ดใช่ปะแน่นอนฉันจะเล่นแฟร์ๆแต่จะโหดเน้นๆแล้วกันนะ เดี๋ยวมา เริ่มดึงหรือยังนี่นายอยู่ทีมฉันหรือเปล่าแค่เป็นตัวแทนดึงนะโอเคงั้นดึง สู้เขากับตัน <laughs> ไม่ขึ้น เฮ้ยด้ามค้อนมันตรวจจับรอยนิ้วมือใครก็ตามที่มีลายนิ้วมือทอก็ยกได้ ใช่เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจแต่ข้ามีคำตอบง่ายๆพวกเจ้าไม่คู่ควร คู่ควรพวกเจ้าจะคู่ควรได้ยังไงพวกเจ้าทั้งหมดคือหุ่นเชิดพันกันให้วุ่น ในเครื่องพัฒนาการ พันธนาการ มันคือจุดจบของอดีตที่เราได้สร้างขึ้นมา ตอนนี้ฉันเป็นอิสระ และไม่มีเชือก มาควบคุมฉันแล้ว Marvel's The Avengers มหาศึกอันตรอนถล่มโลก 1 พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วไปและ IMAX 3D ให้เสียงภาษาไทยโดย Disney Thai Record